Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Viego skin ใหม่ อุ้ย ถ้าตอน respawn โอ้โห มันซูมให้เองอะเนี่ย โคตรเท่ อลังการจัดเลยอะ skin ระดับแพงโคตร ลืมเปลี่ยนภาษา <laughs> มีดาบทั้งหมด7เล่ม ตอนนี้ยังเปลี่ยนดาบไม่ได้นะ โอ้โห ดูท่าตอนติด home guard โคตรเท่ ดูท่าวับ โอ้ย นี่คือดาบทั้งหมดแล้วเนี่ย 7 เล่ม นี่ หายตัวฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง ปิง322 Thank you Vel'Koz ดาบล่างปกติก็เท่อยู่นะ สกิล E มีมือเป็นวิญญาณโคตรน่ากลัว เฮ้ย ทำไมปูมันเกิดเหรอ ปูมันเกิดไวขึ้นเหรอ โอ้ย ปิงเยอะกว่า ทำไมได้ สวย เคนแฟต อันนี้คือฆ่าเคนได้แล้ว ฆ่าเคนได้จะได้ดาบอะไรอ่ะ อุ๊ย ดาบ อันนี้คือ ดาบอะไรอ่ะ ดาบเหลือง วิเซอร์เหรอ เซตแฟต โคตรเท่ เดี๋ยวไปล่าง กำลังไป ดาบมันจะเปลี่ยนไปตาม ตัวอาชีพที่เราฆ่า น่าจะวอร์ด ไง เวล่า โอ้ เข้มจัด จะ solo queue อยู่แล้ว เรียบร้อย สบายละ top โหดอย่างงี้ เอ๊ะ คามะ Solo queue <laughs> โอเค เฮ้ยเคนอยู่บนเดี๋ยวผมไปเอามังกรละ ตายไหมฟิโอล่าเลือดหนึ่งน่าจะตายแหละ เอามังกรกันดีกว่าเคนโผล่แล้วเซตมาปะเนี่ย โอ้ยมันวอร์ด ใครมาวอร์ดอะยูมีปะเรียบร้อยสโมเลอร์ตายใช่เลย สมัย1,000นี่หว่าลืม อยากเปลี่ยนดาบ รู้สึกว่าดาบ assassin จะเท่มาก เพราะฉะนั้นเราต้องไปฆ่าเซต โอเคสโมเดอร์บาเรีย ต้องละ ไปอยู่ไปอยู่เพื่อนไปอยู่เพื่อนไหวไหว ใครหน่อยใครหน่อยใครหน่อย เฮ้ยเอดันตีไม่โดน ดูเคมันทำอะไรวะนะ What อ้าว ไปไหนโยมิ โอเคโหได้ดาบมา3เล่มเลยมั้งอะ โอ้นี่ไงดาบอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ดาบ support <laughs> เป็นแบบคริสตัล ดันมาดิดันมาเคลียร์ creep มา เคลียร์ creep มายัง โอ้เซตมันไม่ ping เลยหรือไงวะเนี่ย อันนี้คืออะไรนะ โอ้เคนแฟต ดาบไม่ค่อยเท่เลยดาบ support สำหรับผมผมชอบดาบไอ้นี่มากกว่า assassin ใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกันอุ้ยคาม่าเอาเพลย์วะ เปลี่ยนกลับเป็นดาบธรรมดาก็ได้ เดี๋ยวรอค่าเคนร่างฟ้าได้ก่อนจะได้ดาบ assassin มาใช้ รอเพื่อนเปิด Let's go สวย อ๋อปิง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  เกือบละอุ้ยดาบเลยอะสวยจัด ดาบ ADC ดูดิเป็นรูปธนูอะ ขาดดาบแท้ง ดาบ mage แล้วก็ assassin เฮ้ยเฮ้ย assassin อยู่นี่ มี ulti เปล่ามี ulti เปล่าแอด แอด ulti ดิ assassin เอาดาบ assassin มา แอดไม่ ulti อ่ะเพื่อน โอ้เซตแม่งกด ulti แน่เลยว่าละ แอด ulti พร้อมแต่ไม่กดงงดิ ทำ quest สำเร็จแล้ว เฮ้ย มันจะเอาป้อมบน เอาดึงคาม่าเข้าไปละ ไหวสบายไหวเชียว เฮ้ยคาม่า 1v2 เหรอ มาได้ดาบ assassin ละ กว่าจะได้ เฮ้ยดาบ assassin เป็นสีม่วง โคตรเท่ ไล่ดาบสายฟ้านี่คือดาบอะไรนะอ๋อสีฟ้าคือ mage คีย์ลัดเปลี่ยนดาบก็คือ Ctrl 5เฮ้ยเท่จัดตัวดิเดินไปกดเปลี่ยนดาบไป <laughs> เฮ้ยแอดยิง ulti มาดิ แอดผู้ไม่เคยยิง ulti เอ้าเลือดมันเหลือนิดเดียวกูกลัวทำไมวะเนี่ย ยิง ulti ล้าด้วย <laughs> เฮ้ย ulti ไม่โดน sorry มาลอนได้เนี่ย จะได้ฝั่งมันไม่มี mage อ่ะอดได้ดาบสายฟ้าเลย ออร่ามันเท่จัดเลยว่ะ skin นี้ ไปมังกรน้ำ บวกเลยเพื่อน <laughs> เอส ulti เฉย เอ๊ะสมอลเดอร์อยู่ตัวเดียวเหรอ มีสมอลเดอร์ อ้าว อัดชิว สิง เออ ตาย <laughs> ยูมิมันเอาแฟดมา <laughs> มันมีเอฟเฟกต์ pentakill ด้วยนะ เอฟเฟกต์ pentakill อย่างเท่อะ อยากได้ penta วะ รอเซตมันลง เฮ้ย ใจเย็นพี่ปิงน้อง ได้สมอลเดอร์เหรอ อ๋อหิวหิวหิว หิวหิว เฮ้ย เป็นยูมิ สิงสิงสิง <laughs> อันตีออกมา <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวจะ ถ้าผมอันตีแล้วกด W ได้ป่าวะ ไม่ได้ ชื่อ สกินอย่างเท่